ระเบียบภายในของอตก
เออ ไม่เราก็เร่งรัดเขาอ่ะ
เร่งไป
แจ้งอะค่ะ
เร่งไปเราเร่งไปไหมหลักฐานการเร่งเนี่ยจนกระทั่งมาสุดท้ายคือ
เร่ง
วันแรกที่มันไม่ส่งกันจนถึงวันนี้มันใช้เวลากี่วันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอโอเค มันจะมีข้าวหายตอนนั้นน่ะ
ก็เมื่อกี้เคสนี้เรา
มันไปถึงนู่นหรือเปล่า เผื่อวันหลังเจ้าของโรงสีเขาบอกเฮ้ยข้าวที่สารให้ผม
ค่ะ
หรือว่าเช็คจริงๆแล้วเป็นตรวจดูถูกต้องว่ามันหายไปอย่างนี้จริงๆนะไม่ใช่ว่าข่าวออกไปอย่างนั้นอย่างนี้ผมจริงเนี่ยมันมีอยู่ไหมเท่าไหร่ แล้วมันหายไปไหมล่ะ
1,664 ตัน
นี่ตามจริงหรือตามตัวเลข
ก็จากอัตราแปรที่คณะทำงานเขาแจ้งสั่งแปรมา
แสดงว่า 1,664 เนี่ยมาจากข้าว 3,500 ตันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
แจ้งมาทางโรงสีแล้วโรงสีก็จะส่งไปที่โกดังกลาง โกดังกลางเป็นผู้รับ
โกดังกลางนะที่ไหน
ค่ะ ก็ไอของ โครงนี้เป็น
เฉพาะรายเนี้ย L Go เนี่ย
ค่ะ
ไปที่โกดังกลางที่ไหน
ถ้าเป็นนาปังก็จะไปที่คลังสิริชัย คลังสิริชัยคลังกันเองที่นครสวรรค์นะคะ
ฮะ
คลังย่งหงเสงจังหวัดพิจิตร
ครบไหมฮะ
ไม่ครบอ่ะ
ไม่ครบ 1,664
ไม่ครบค่ะ
หรือมีเท่าไหร่ในเฉพาะเอาจากที่เนี้ยเอาจาก Elgo เนี่ยที่จะต้องส่งทั้งหมด 1,664 ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยเรารู้ไหมว่ามันเหลืออยู่ในคลังต่างๆเหล่านี้ กี่ตัน
เรารู้ว่าเขาส่งไป294ตันแล้วที่จะต้องเหลืออยู่ในโรงสีเนี่ย1,369
ซึ่งไม่มี
ซึ่งไม่มีค่ะที่เรา
แล้วการที่สั่งให้เอาไปเก็บที่สิริชัยที่เมื่อกี้คุณบอกเต็มเลยนั่นน่ะ
ค่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์ของ 3,568
ก็เก็บเอกสารไว้ตั๋วเนี่ย
ก็แสดงว่ามีพนักงาน
อันนี้ลูกน้องก็ต้องวิ่งไปเอาที่ท่าข้าวสุนิต
มีสุนิตก็มาเอาโกมาเอาใช่ไหม
มาทั้งคู่ครับ
อ่ะคุณมือเลย
state เฉพาะรายstate มันมี
แก้ไขไม่หมด เวลาขยับมันจะขยับหรอก
แล้วก็ต้องเอาทุกข์ของราษฎรเนี่ยไปบอกกับผู้บริหารหรือผู้ที่ทำให้เราเกิดทุกข์ ปัญหามันถึงจะจบ เป็นยังไง ใช่ไหมคะแต่ว่าหนทางยังไม่หมดความหวังเสียเลยทีเดียวก็อยากกราบเรียนอย่างนี้ว่า วันนี้มาเนี่ยก็จะมาฟังพวกเราสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็เห็นว่าวันนี้เขาก็จับตัว แล้วเราสรุปกันหรือยังว่าของนางสาวกอไก่นะมี10 ตัน นางสาวขอไข่ มี5 ตัน